นี่คนนะพอจอเข้าใจพ่อได้นะทุกคนนะ ใครจะทุ้งก็ทุ้งเป็นใจนะตอนนี้พ่อมีหนึ่งแดงนะครับ ไอ้ต่อพ่อจำชื่อมาฮาน่าดีนะลูกนะ พ่อเพิ่งมีหนึ่งใบแดงนะตอนนะ สบายดีนะฮาน่านะลูกเมื่อไหร่กลับเมืองไทยจ๊ะ ไม่ค่อยได้เข้ามาโปรไฟล์พ่อจำไม่ได้นะลูกฮาน่านะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อไม่ค่อยได้เข้ามาพ่อก็จำไม่ได้อะลูก สวัสดีลูกฮาน่านะตอนนี้พ่อมีหนึ่งแดงนะครับ ใครจะเอ็นดูพ่อก็ นะครับ ถุงมาได้เลยนะจ๊ะสบายดีค่ะเจอกันสะพานดำโอเคสะพานดำทุกที มีของกินทุกวัน นะครับ อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ส้มตำก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน สารพัดนะครับ มีแล้ววันทำ10 คืนนะมา10 วันเลยอ๋อแสดงว่ากลับช่วงธันวา ไว้เจอกันนะลุงนะไว้เจอกันนะครับ แต่ตอนนี้ตุ้งให้คุณพ่อก่อนดีกว่ามานานๆมาทีนะ <laughs> เขามีหนึ่งแดงเอง <laughs> เขามีหนึ่งแดงเองนะจ๊ะ เพราะมีหนึ่งแดงเองนะจ๊ะทุกคน มาเจอกันสะพานดำนะจ๊ะ เดี๋ยวฝากหน้าเวทีนะคะขอบคุณมากจ้าฝากใครก็ได้นะครับ ฝากใครไป ก็ได้นะครับขอบคุณนะครับ จะพาไปหน้าเวทีนะครับดี โอเค ขอบคุณมากลุงนะ ทำอะไรก็ขอให้เฮงรวยๆนะจ๊ะ ทีมแก๊งระแวงไปครับโอเค ขอบคุณทีมแก๊งระแวงนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าลุงนะที่ฝาก รางวัลไปพ่อนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ รวยๆเฮงนะจ๊ะ เข้ามาบ่อยพ่อจะจำแบบ H A ฮาน่าอ๋อ ดีว่าเห็นแค่เป็นมีธงอยู่จำได้แต่ไม่รู้ว่าใครไงลูก สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ N W O M N O M สะกดไม่ถูกอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวสะกดผิดอีกนะจ๊ะทุกคน ใครจะเป็นแดงที่สองได้เลยนะลูกนะครับผมวันนี้ อย่างน้อยเอาแค่10 ใบแดงพอนะครับ